นี่ ดังนั้นน่ะผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องที่รักและเคารพ ถ้าคุณไม่ตกใจกับราคาเป็นล้าน กับเป็นแสนนะกับเป็นหมื่นนะผมบอกคุณเลยดูวัดเฉลิมพระเกียรติได้ก็ดูวัดระฆังได้
เป็นไปได้ไหมครับว่าเป็นพระสมเด็จโต
ใช่
โอ้โหเหนือ ใจจะสลาย
นี่ นี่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 
เขาว่าสมเด็จสิบองค์ยังแลกตั๊กแตนผู้เอี่ยมไม่ได้
อ่ะเพราะว่ากิ่งตะกแตนเขาเล่นกันมาก่อน คุณคิดว่าเนื้อเนี่ย ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่แท้เลยไหม เนื้อเนี่ยถ้าเป็นปกโพเป็นเส้นได้เป็นฐานแซมเป็นฐานคู่ จ่ายตังค์ซื้อได้เลยไหม
แท้เลยยุคต้น เนื้อเหมือนทรงเจดีย์อาจารย์เลยครับดูง่ายครับ
นี่ไงผมจึงบอกว่า พระเนื้อนี้นะ นะถ้าคุณดูเนื้อนี้ได้คุณก็ดูสมเด็จองค์ละล้านได้ ง่ายไหม
ระฆังจ้าๆเลย ดูง่ายเป็นพระอะไรก็แท้ครับเนื้อนี้
เออ แต่พอเป็นพระวัดเฉลิมพระเกียรติเขาเอาสี่หมื่นโอ้โหคิดนาน แพงไปหรือเปล่านู่นไปหรือเปล่านั่นไปหรือเปล่า แต่ถ้าคุณมีพระวัดเฉลิมพระเกียรติดูแล้วเนี่ยคุณสามารถไปซื้อสมเด็จได้หลักร้อยขายได้หลักแสนเนี่ย แล้วดูสมเด็จเป็นตลอดชีวิตไม่ต้องไปโดนสมเด็จเก๊เนี่ยคุ้มไหม แล้วพระวัดเฉลิมพระเกียรติที่คุณซื้อมาสามสี่หมื่นเนี่ยคุณจะขายสักสองหมื่นห้าเนี่ย กับกำไรความรู้ที่ได้ดูพระสมเด็จเป็นเนี่ยมันเกินกว่านั้นไหม
อ่าขอปิดหมื่นห้าครับพี่สุทิน
นี่ครับ
เช่นเดียวกับแว่นตาหาทุกครั้ง
แล้วส่วนมากจะอยู่บนบนบนศีรษะเรา
<laughs> ใช่เออหนูเคยเห็นอยู่คนหาแว่นนะ
นี่ ดังนั้นน่ะผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องที่รักและเคารพ ถ้าคุณไม่ตกใจกับราคาเป็นล้าน กับเป็นแสนนะกับเป็นหมื่นนะผมบอกคุณเลยดูวัดเฉลิมพระเกียรติได้ก็ดูวัดระฆังได้ ง่ายป่ะ
พระจะเป็นสีแบบนี้เขาเรียกเนื้อผสมอย่างลงตัว
เออง่ายป่ะ
เนื้อของพระสังฆราชสุข
ก็บอกว่าคุณดูพระผงร้อยปีอ่ะเพราะผงร้อยกว่าปีได้ คุณไม่ต้องไปจำพิมพ์อ่ะดำดูเนื้อแบบนี้ได้ถ้าเป็นเนื้อ เป็นพิมพ์เฉลิมพระเกียรติคุณจะขายราคาเฉลิมพระเกียรติ ถูกไหมเนื้อนี้เป็นพิมพ์สมเด็จโตคุณจะขายราคาสมเด็จโต ยากป่ะไม่ยากเลย เออ ไม่ยากเลย จริง
ใช่ชัดเจนเลยขอแบ่งครับเนื้อจัดมากพี่แจ๊คเกษตร
แล้วได้มาสององค์แหม่ เนี่ยถามว่าทุกวันเนี้ย พระสมเด็จเก๊ไม่ได้เก๊ดีเลย ที่คุณโดนสมเด็จเก๊เพราะคุณดูพิมพ์ผมบอกคุณเลยนะ
เป็นไปได้ไหมครับว่าเป็นพระสมเด็จโต
ใช่
โอ้โหเนื้อ ใจจะสลาย
นี่ ถามว่าคนที่เขาได้สมเด็จอ่ะผมบอกแล้วนะพระแบบนี้นะ สมเด็จไม่ได้มีน้อยหรอก แต่ก็ไม่ได้เจอง่ายๆ พระองค์เนี้ย ผมถามจริงเข้าในสนามพระเนี่ย จะมีกี่คนที่กล้าจ่ายตังค์ เจ้าของก็ไม่รู้หรอกว่าแท้หรือเก๊ แต่ถ้าเจ้าของจะเอาหมื่นหนึ่งเนี่ยใครกล้าจ่ายตังค์หมื่นหนึ่ง
คนที่ดูเป็น
แต่คนดูเป็นอ่ะ หมื่นหนึ่งนี่โอ้กูถูกหวยแล้ววันนี้
แล้วใช่
เห็นไหมความรู้คือสิ่งสำคัญ
ผมจ่ายอ่าทรงเจดีย์ใช่ไหมครับ
แฟนเพจสันขวานจ่ายทุกคนเพราะแฟนเพจสันขวานน่ะดูความเก่าของพระเนื้อผงร้อยกว่าปีเป็น
หลวงปู่ทองก็เนื้อเดียวกับสมเด็จโตไหมครับอาจารย์
อายุอ่อนกว่าพระสมเด็จโต
เป็นผงน้ำมัน
คุณดูดิว่าถ้าผมปัดคราบกุและอะไรออกมานี่มันจะ
โอ้ย ปัดปัดขาฝุ่นออกมาครับพี่เหลือนี่ ร้องจ่ายเลย
ใช่นะ
อยากได้ครับมีราคาบูชาไหม
นี่ เพื่อนๆดูดิ ทำไมแบบนี้คุณไปดูไลฟ์อื่นไม่เจอเจอก็ตีไปสิบล้าน
อืม
ทำไมเวลาคุณไปในสนามพระจึงไม่เจอ
สององค์นี้เนื้อดูง่ายครับผมชอบเนื้อนี้พี่มานะความรู้แบบ
อ่า
เดิมขายพระลำบาก
เพราะว่าพระแบบนี้นะ คนที่เขาเจออ่ะเขาไม่ได้เอาไปให้คนทั้งสนามดู เขาก็จะถ่ายรูปส่งเซียนสมเด็จไง ก็จะไม่มีใครได้เห็นหรอกครับพระแบบนี้ก็จะเข้าไปสู่เซียนสมเด็จ
อืม
เซียนสมเด็จขายองค์ละล้านเขาซื้อล้านไหม
ไม่นาน
เขาไม่ซื้อราคาล้านหรอก
ใช่
เหมือนพระเนี่ยอยู่เขาซื้อเขาไม่ได้ซื้อแพงแต่ถ้าอยากได้ของเขาคุณจะต้องโดนแพง โดนแพงเพราะอะไรเพราะคุณดูเองไม่เป็นไง
พี่ติงบอกสวยมากครับธรรมชาติจัดๆเลยพี่เอกบอกว่าเพิ่งมาครับพระอะไรครับ
อ๋อแบบนี้เหรอครับเหรียญพระเงินดอยหอมรุ่นแรกครับ
พี่เอกพี่เอกพี่เอก
พี่ใจร้าย
พูดถูกเลยพี่จีวิเศษ
นี่ครับอ่ะพี่เอกอันนี้คือพระ ผงอายุร้อยปีขึ้นอ่าร้อยกว่าปีที่แล้วมีพระเกจิสร้างสมเด็จ กี่องค์ในประเทศไทย
พระสมเด็จมีเยอะมาก
ใจจะละลายเจอองค์นี้
โอ้โหพันลัง เนื้อนี้เท่าไหร่ผมก็สู้ครับเนื้อสวยมากพี่สุทินบอกสองนาที
ใกล้กันไหม
ลงกุมายิ่งเข้าใจง่าย ใช้ได้อย่างสบาย
เก่ากว่าแบบนี้ไหม เออ เก่ากว่าแบบนี้ไหม เห็นไหม ถ้าเปรียบเทียบกับเก้าห้า เก้าห้าน้ำมันก็ยังไม่ตาย ยังแฉะๆอยู่เห็นไหม
ใช่
อันนี้แห้งแล้ว อันนี้แห้งแกก นี่ไง อันนี้เก่ากว่าร้อยปี วันละครั้งไหม
เนื้อหนึบแน่นตุ๊บตับ
นี่ นี่ก็คืออีกหนึ่งไฮไลท์ของค่ำคืนนี้
พี่สุทินบอกสองนาที
อือหือค่ำคืนนี้ โอ้โหเอาองค์ไหนครับ
เอาองค์ซ้ายหรือองค์ขวาครับพี่
องค์นี้นะผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดว่า แขวนไปเรื่อยๆเนี่ยในพระสวยไม่ได้ใช้เลยนะ เนื้อแบบนี้นี่คือเนื้อที่เข้าใจง่ายเลยนะ
ให้เธอองค์สวย องค์สวย โอ้โหพี่พี่ขอองค์สวยกันหมดเลยพี่มานะบอกองค์สวย
นะ องค์นี้ ต้องบอกว่า องค์นี้เข้าใจง่ายคือตัดมือเฉียง เนื้อนี่ไม่ต้องพูดถึงเทียบให้ดูแล้วโหแล้วโหแล้วนี่ เนี่ยนะแค่เห็นผ่านกล้องเนี่ย ผมต้องขายถูกด้วยเหรอ เป็นสิ่งที่ทรมานใจอยู่
มามามา
คุณเนี่ยองค์นี้นี่ อยากจะส่องอยากจะถ่ายรูปใจจริงนะผมพูดจริงนะ ถ้าใครได้ส่องเนื้อจริงๆอ่ะคุณจะเข้าใจเลย
ฝ่ามือกายสิทธิ์ด้วนพี่ธรรมนูญบุตรดีรอมานานแล้วอยากสู้กับเขาบ้างพี่กิติทัศน์
เนี่ยอันนี้คือยิงพิมพ์ใหญ่นะ เราดูเนื้อดูมวลสารครับ
เปิดให้สองหมื่น พี่พัดมงคลบอกปีสมเด็จห้าหมื่น
ปุ่ม ปุ่มบล็อกอยู่ไหนครับเปิดได้สองหมื่น
พี่ธีระบอกปูไข่สุดยอด เอาราคามาแล้วอ่าโอ้โหพี่
ผมบอกเลยองค์นี้นะ ตุบตับจริงๆ ไม่มีคำว่าแพงอะไรเลยกับพระองค์นี้แล้วไม่หักด้วยนะไม่หักไม่ซ่อม นะครับ
เนื้อโซนนิยมพี่คมสันบอก สวยครับสมเด็จองค์นี้ผมเชื่อว่าพี่ทวีรอใส่ครับองค์นี้บารมีท่านถึง
โหยองค์นี้ พี่ ไม่หักไม่ซ่อมแล้วสมบูรณ์ก็เนื้อเดียวกับที่ผมซื้อหักสี่ท่อนองค์เจ็ดแสนแปดเส้นได้ใหญ่อ่ะ ผมจะเล่นเหรอ
พี่กิติทัศน์บอกปิดห้าหมื่นห้า
โหพี่
เอา
ยิ่งพี่ใส่ราคาแค่ผมยิ่งไม่อยากเล่นเนาะ ถ้าบอกว่า สมเด็จดูง่ายๆไม่หักไม่ซ่อมแบบนี้ แล้วราคาแบบนี้เนี่ยแล้วองค์ยิ่งองค์ขนาดกระทัดรัดแบบนี้นะ เข้าใจง่ายเลย อ่ะ ดูสิครับว่าใครจะนะเป็นคนที่ผมต้องจดจำอีกหนึ่งคนในไลฟ์วันนี้ผมอยากให้คุณเห็น ได้ส่องเนื้อองค์นี้จริงๆแล้วพระสมเด็จที่ขนาดกระทัดรัดนะคนต้องเห็นบ่อยๆว่าถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่เก๊ไม่ทำพิมพ์ใหญ่ๆถ้าขนาดกระทัดรัดอ่ะมันเป็นขนาดเฉพาะเลยนะ ว่ามักไม่ค่อยมีของเก๊แล้วเซียนสมเด็จมักจะซื้อองค์ที่ขนาดกระทัดรัดคือย่อมหน่อยแบบนี้แล้วเนื้อองค์นี้ โห
มาแล้วครับเปิดแรกห้าหมื่นบาทเวลาเดินแล้วมาเจ็ดหมื่นแล้วมาแปดหมื่นบาทที่พี่มานะครับเคลียร์ราคาใส่มือก่อนเลยครับอาจารย์
แบงค์เอ้ย องค์นี้นี่คือต้องบอกครับว่า เป็นอะไรที่เข้าใจง่าย คุณจะเอาไปส่งประกวดจะเอาไปที่ไหนก็ได้ องค์นี้คือเป็นเนื้อแพงเป็นเนื้อเข้าใจง่าย แขวนแบบนี้นี่คือตรงพิมพ์แพงด้วยพิมพ์ใหญ่
มาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทมาแปดหมื่นสามพันบาทครับราคาสุดท้าย มาที่แปดหมื่นสามพันบาทครับ
ดูดิ เนี่ยเนื้อแบบนี้คุณไปดูสมเด็จ องค์นี้ก็เปิดกันเป็นสิบล้านเนี่ยก็เนื้อนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าตรงพิมพ์แพงเนื้อแพง
พี่ทวีมาแน่ครับรายการนี้
โหองค์นี้นี่คือแทบจะสวยที่สุดตั้งแต่ผมได้สมเด็จมาเลยไหม
มาที่พี่ป้อม number nine แล้วนะครับราคาสุดท้าย แปดหมื่นห้าพัน บาท มา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่พี่ธรรมนูญกุจีครับ อยู่ที่เก้าหมื่นเก้าพัน
องค์นี้
บาทที่พี่ธรรมนูญกุจีครับ
ผมบอกเลยนะเนี่ยเป็นพระสมเด็จที่เข้าใจง่ายที่สุด นะฮะเนื้อตุ๊บตับแบบนี้คุณไปดูสมเด็จในหนังสือเก่าๆอ่ะ ที่แพงๆอ่ะเนื้ออย่างนี้เลยคืออันนี้มันเข้าใจง่ายเป็นเนื้อที่ของเก๊ทำไม่ได้ นะครับ ประกอบกับขนาดย่อมเนี่ยเซียนชอบซื้อสมเด็จขนาดย่อม
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ มาหนึ่งแสนบาทที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนครับอยู่ที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนนะครับหนึ่งแสนบาทถ้วนสวัสดีพี่เก่งสิทธิ์ปูกวนด้วยนะครับ
แขวนไปได้ทุกที่องค์นี้ ตัดตลับแขวนเป็นทริคอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าถ้าสมเด็จเนื้อจัดเนื้อตุ๊บตับแล้วองค์ขนาดย่อมอ่าคำว่าขนาดย่อมคืออะไร โดยปกติสมเด็จจะขนาดนี้
ปิดแล้วนะครับปิดที่พี่เก่งสิทธิ์ปูกวนนะครับหนึ่งแสนบาทถ้วนพี่ธรรมนูญมาหนึ่งแสนหนึ่งร้อยไม่ทันพี่มานะหนึ่งแสนสองพันไม่ทันนะครับ
ครึ่งเดียวอะพี่ยังโดนเป็นแสนเลยถ้าเนื้อแบบนี้นะฮะ อันนี้เป็นทริคนะถ้าสมเด็จเนี่ยองค์ขนาดย่อมหน่อยเนี่ย นะครับ ใช้คำว่ามักจะไม่ค่อยมีเก๊ จริงไหมใครที่เล่นสายสมเด็จใครที่ศึกษาสายสมเด็จอยู่บอกเลยว่ามันจะมีคำพูดของเซียนพระเออถ้าสมเด็จ วัดระฆังนะองค์ย่อมๆอย่างเงี้ยมักแท้เลย เพราะของเก๊เนี่ยมันทำเป็นพิมพ์ใหญ่ จะเป็นฐานแซมจะเป็นฐานกุ้ยไปแล้วแต่นะ มันก็ทำขนาดใหญ่ถ้าขนาดย่อมๆแบบเนี้ยเล่นง่าย ประกอบกับองค์เนี้ยมันสวยมาก เนี่ยเพื่อนๆแคปหน้าจอเนี่ยไว้นะ และเพื่อนๆไปเปิดดูสมเด็จองค์หลายหลายล้านในประเทศไทย
จริงครับคะแนนพันครับพระตกตะกุเนื้อแกร่งดูง่าย
ผมอะ คือคนที่อยู่กับพระเครื่องมาจน ไม่ได้โลภโมโทสันผมกล้าพูดคำนี้นะผมอยากให้เพื่อนๆที่เล่นพระเนี่ยมีความสุขชื่อเสียงของโอ๊ตบางแพและชื่อเสียงของเพจสันขวาน ความรักที่พี่ๆนะผู้ใหญ่ทุกท่านคนเล่นพระทุกท่านได้พระเครื่องจากเพจผมไป นะแล้วเอาไปใช้แล้วดีเอาไปแขวนโชว์ใครแล้วมีคนเขาชื่นชม มันเป็นความสุขความรักมันเป็นสายสัมพันธ์ ที่เงินทองไม่สามารถซื้อได้ แคปหน้าจอไว้ นี่ฮะ แคปหน้าจอไว้องค์นี้จะเป็นองค์ดาราใน YouTube พรุ่งนี้แน่นอน แล้วก็แคปเสร็จก็ไปดู องค์ที่เขาตั้งราคากันเป็นสิบล้าน และทำภาพไปตัดต่อดูกันว่ามันเหมือนกันไหม
ทีมซ่าบอกว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ความสุขครับ
ครับ
อ่าองค์บินสองหมื่นได้ไหมพี่
พี่เก่งพิมพ์คำเดียวกับพี่ทวีเลยนะ
และขอบคุณเพื่อนๆที่ให้ผมไว้ศึกษาครับ อ่าเชื่อใจและเชื่อชูเพจนี้ครับไม่เอาเปรียบผู้บริโภค ปูไข่ผมได้ฟังจากพ่อเล่าว่าท่านมีความสามารถทางแพทย์โบราณได้อีกด้วยสิทธิ์ของท่านมีทั้งไทยจีนและแขกเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมักมาให้ท่านช่วยรักษาซึ่งท่านจะช่วยรักษาทุกครั้งไม่เคยแบ่งแยกชาติศาสนาเชื้อตระกูลจิตใจของท่านบริสุทธิ์วัตถุมงคลของท่านมีชื่อเสียงและได้รับความนิยมมาก
มี อานุภาพมากวัตถุมงคลของปูไข่วัดเชิงเลนไม่งั้นเหรียญจะเป็นล้านๆนะครับ นี่ ดังนั้นนะผมบอกองค์เนี้ยนะ พระนะสมเด็จกรุวัดเฉลิมพระเกียรติยุคต้นมียุคต้นและยุคหลัง ถ้ายุคต้นเนี่ยเอาว่าเป็นพระสมเด็จโตแง่แง่ เข้าใจง่าย นะครับ เนี่ยพระที่เอาไปลงกุของวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยสมเด็จโตชัดเจนเนื้อเดียวกันไม่ผิดเพี้ยนต้องเป็นยุคต้นนะ
เนื้ออาพิมพ์เนื้อนี้เป็นล้านก็ต้องเช่าครับรอไม่ได้
อ้าว สำหรับใครที่อยากนะครับ ดูพระสมเด็จเป็นแล้วคำว่าพระกุเฉลิมพระเกียรติเองอะเอาจริงๆในอดีตที่พูดจากปากเลยนะแพงกว่าบางขุนพรหม แพงกว่าวัดเจดด้วย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่แล้วยุคต้นเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ
มาแล้วครับเปิดแรก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเวลาเดินแล้ว
เราเจอสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติจะมีย้อนยุคเยอะเพราะเป็นพระพิมพ์ยอดนิยม จะมีการทำย้อนยุคเรื่อยๆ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 เพราะว่าเป็นพระยอดนิยมก่อน แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นยุคต้นแบบนี้นะไม่ได้เจอบ่อยไม่ได้เจอง่ายๆและ มีค่านิยมสูงกว่าวัดเกตจริงไหมใครที่เล่นพระมาระดับ สิบยี่สิบ ปี
มาที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมาที่ สองหมื่น แล้วนะครับราคาสุดท้าย อยู่ที่
พระกุวัดเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเล่นมาคู่กับพระพุทธบาทปีลันเล่นมาคู่กับวัดพับแต่หาตัวจริงยุคต้นยาก
สองหมื่น มา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแล้วราคาสุดท้าย
เนี่ย เนี่ยใครมีองค์นี้ไปในคุณดูพระสมเด็จโตได้เลยพระสมเด็จโต
มา สองหมื่นสองพัน บาทแล้วนะครับมา สองหมื่นสามพันห้าร้อย อยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับราคาสุดท้าย
นี่ เนี่ยใครที่ดูพระสมเด็จไม่เป็นแคปหน้าจอไว้เด้อ
มา สองหมื่นห้าพัน บาทแล้ว
แคปหน้าจอไว้เด้อนี่
อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
เนี่ยเป็นอีกโซนหนึ่งที่เข้าใจง่าย
มักใช้พระเฉลิมพระเกียรติเอาเนื้อไปซ่อมวัดระฆังวัดเกต
อ่า
มาที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับราคาสุดท้าย พระไม่มีราคากลางครับเพจนี้สามารถบอกให้กระจ่างมาที่ สองหมื่นหกพัน
โหย
บาทแล้ว
ผมบอกนะแขวนสมเด็จพระเฉลิมพระเกียรติเอาว่าณปัจจุบันก็ไม่มีให้มาแขวนกันแล้วนะ เฉลิมพระเกียรติสมัยก่อนวัดระฆังร้อยปีเนี่ยปีหนึ่งห้าเนี่ยสิบองค์ก็แลกเฉลิมพระเกียรติองค์เดียวไม่ได้ ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านี่คือพระสมเด็จโต
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับมา สองหมื่นหกพัน บาทแล้ว อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับราคาสุดท้าย
อานุภาพของการแขวนชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองไม่ได้แพ้ พระ ผงอย่างอื่น เนี่ยพระสมเด็จกุวัดเฉลิมพระเกียรติยุคต้นเล่นมาก่อนวัดเกตเล่นมาก่อนนะฮะหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่าง
ปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่ โอ้โหยังไม่ขึ้นสุริยภพนะครับ สองหมื่นหกพัน บาท
คุณคิดดิ ว่า เงินสองหมื่นกว่าบาทคุณน่ะ สามารถเช่าพระอะไรได้บ้าง กลับพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติตรงนี้ถ้าพระสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรติไม่ได้มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ เคียงคู่วงการพระเครื่องมาคงไม่มีรายการงานประกวดในอดีตพร้อมๆกับนะฮะ ทรงประมูลพร้อมๆกับวัดพับพร้อมๆกับท้ายตลาด จริงไหมพร้อมๆกับวัดรังสี ไม่ค่อยเจอยุคต้นหรอกครับ
อ่าสวัสดีพี่คงศักดิ์ปานินครับปูไข่เรื่องลือมาช้านานรอรอเลยนะครับอย่าลืมนะครับพี่พงงาม
โอ้โห ลูกค้าใหม่ไหมครับพี่สุริยภพ ถ้าลูกค้าใหม่ เนี่ยแอดไลน์